ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอวิเศษชัยชาญครับหากใครที่กำลังมองหาของอร่อยระดับตำนานที่ไม่เหมือนใคร เราอยากแนะนำร้านนี้เลยครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวชิ้นหมู หรือคนในพื้นที่นะครับจะเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรถซิ่งของพี่อ้อครับร้านนี้มีประวัติมายาวนานกว่าหลายสิบปีเลยครับจนวันนี้พี่อ้อได้มาสานต่อความอร่อย และปรับโฉมใหม่ให้กลายเป็นรถก๋วยเตี๋ยว food truck สุดเท่คันเดียวในอำเภอวิเศษชัยชาญครับด้วยรถบัสคันเล็กๆสีสันสดใสคันนี้นะครับทำให้คนในพื้นที่ต่างเห็นก็รู้ทันทีว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานร้านนี้เปิดแล้วครับสำหรับเมนูที่ห้ามพลาดกันเลยครับที่พี่อ้อแนะนำพวกเรานั้นก็คือบะหมี่ต้มยำออนเซ็นที่จัดเต็มความอร่อยจนต้องร้องว้าวกันเลยครับกับรสชาติต้มยำเข้มข้นถึงใจเสิร์ฟพร้อมไข่ออนเซ็นเยิ้มๆที่เข้ากันได้กินแล้วอร่อยอย่างลงตัวเลยครับร้านก๋วยเตี๋ยวรถซิ่งของพี่อ้อนะครับจะเปิด 2 ช่วงเวลาครับช่วงเวลากลางวันตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงจะจอดอยู่ริมถนนหน้าร้านเพชรไพลินเวดดิ้งสตูดิโอริมถนนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ช่วงยามเย็นครับตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง 2 ทุ่มก็จะย้ายไปขายในตลาดศาลเจ้าโรงทองอยู่บริเวณด้านข้างธนาคารกสิกรนะครับหากใครที่อยากจะมาลิ้มลองความอร่อยที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นกับร้านก๋วยเตี๋ยวชิ้นหมูหรือคนในพื้นที่จะเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรถซิ่งของพี่อ้อนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 095 519 6166 นะครับ